สวัสดีครับ วันนี้เรามาติดตามผลงานโสมแดงนะครับ ผู้ที่เอามาใช้ ใช้กับกล้ายางพารานะครับ เขาเพาะกล้ายางพารานะครับ ก่อนใช้เป็นยังไง และหลังใช้เป็นยังไง เรามาถามดูเจ้าของสวนกันนะครับ สวัสดีครับนคร
สวัสดีครับ
ครับ อันนี้คือกล้ายางของนครเป็นบ่
แม่นจ้า
ครับแล้วแนะนำซื้อนะครับอย่างที่ใส่อันนี้คืออย่างที่สถานที่อยู่ใส่ครับ
คือเสื่อมพรปทุมโยจ้า ตอนนี้อยู่อ่างหนองปลาไหล อำเภอปลวกแดงแม่น้ำคู่จ้าเฮ็ดกายางอยู่
อืม ระยองเนาะ
จ้า
ครับ อันนี้คือยางของหนาหมดเลยเนาะ
แมน
ครับ อันนี้พ่นโสมแดงไปจักเทียแล้วครับผม
สองเทีย
สองเทียโอ้ใบมันเงาดีเนาะ
เออใบ
ก่อนก่อนก่อนใส่เป็นยังไงครับ
ก้อนใส่ใบมันก็เป็นใบหงิกใบบ่ซืนใบบ่กลางใบมันหงิกห้งิกงอ
โอ เบิ่งนะครับนี่เด้อโสมแดง อันนี้คือมันหุบนี่คือจังไงครับนี่
อันนี้มันมันค้ำแล้ว ใบมันสีนอนจ้ะ
สีนอน โอ้กับมันนอนคือคนนี่เนาะ
จ้ะยามมื้อเช้าใบมันก็กลางออก
กกลางกระซืนอ๋อครับนี่เวลามันหกโมงแรงแล้วเนาะ ครับนี่เบิ่งกันได้ครับในกายางแมนเบิดเลย เริ่มต้นใส่โสมแดงนะครับอืมลองเบิ่งครับโสมแดงเขาเป็นยังไงนะครับ กับกับยางนะครับใบมันเงางามต้นซืนเนาะ
มันได้
เนี่ยครับ มันได้อย่างแต่ต้นเนาะ
มันได้ทั้งต้นทั้งใบจ้ะ
ครับ นี่ บอกดูการใส่โสมแดงเป็นยังไงลองแนะนำครับคนที่เขาเฮ็ดกล้ายางคือกัน
ก็ ผู้ใดอยากรู้ก็ใส่ลองเบิ่งจ้ะเนี่ยก็ใส่ มาขีดสองเทียมันก็ดีกว่าเก่าอยู่มันก็
นะครับแต่อยู่เนาะเริ่มใส่
มันก็ดีก่อนของใส่มาแตะกอนมันก็ได้ทั้งต้นทั้งใบ จ้ะ วิธีใส่ก็บ่ยากจ้าวิธีใส่ก็น้ำยี่สิบ
ครับ
ลิตรต่อยี่สิบซีซีจ้ะ
ยายี่สิบซีซี
จ้ะ
นะครับ
ของโสมแดงยี่สิบซีซีจ้ะ
ครับส่วนเป็นผงนี่คือส่วนหนึ่ง
ส่วนเป็นผงกับซ้อนหนึ่ง
ตอนนั้นยี่สิบลิตรได้ผสมกัน
จ้า
ครับเสียดอาทิตย์ละเทีย
ฉีดอาทิตย์ละเทีย อันนี้ก็ฉีดมาสองเทียค่ะก็ว่ามันได้ผลดีขึ้นแน่กว่าเก่า
ครับความประทับใจนี่น่าจักเปอร์เซ็นต์ครับ
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับเพิ่งเริ่มใส่เนาะ
เพราะว่าก็ใส่ไปเรื่อยๆก็ว่ามันสิได้เต็มร้อยพุ่นละ
อืมเพิ่งเริ่มใส่ ครับ แม่นบ่โอเคบ่แม่นบ่ครับ โอเคอยู่เนาะ
จ้า
ครับขอขอบคุณครับข้อมูลดีๆครับครับเจ้าของสวนนะครับกล้ายางนะครับให้ข้อมูลนะครับ
จ้าจ้า จ้า
อ่าโสมแดงรู้จักไม่รู้จนใครรู้จักเราคนนั้นโชคดีสวัสดีครับ